ถ้าใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวการฟอร์มคณะรัฐมนตรีของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งประกาศว่าการจัดตั้งรัฐบาลมีรายชื่อคณะรัฐมนตรีเกือบครบคืบหน้าไป 99.9725% แล้วแต่ล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวเปิดเผยรายชื่อบุคคลที่เป็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่หลายคนที่เป็นบุคคลภายนอกที่มีประวัติน่าสนใจและก็ถือว่าเป็นมืออาชีพซึ่งมีการประกาศออกมาเรื่อยๆที่น่าสนใจมากที่สุดน่าจะเป็นชื่อของคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ส่วนบุคคลอื่นๆที่ประกาศก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลย์นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสหรือนายศรียศักดิ์พวงเกตแก้วก็ถือว่าเป็นบุคคลมืออาชีพทั้งสิ้นและรวมไปถึงอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณก็ถือว่าเป็นมือกฎหมายอันดับ2ของประเทศรองมาจากเนติบริกรอย่างอาจารย์วิษณุเครืองามแต่ว่าสำหรับในส่วนของฝ่ายการเมืองที่ใช้โควต้าของพรรคการเมืองมาเป็นคณะรัฐมนตรีจะเห็นได้ว่ามีหลายคนที่ยังไม่ถูกใจสังคมยังมีข้อกังขาถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหลากหลายและการจัดคณะรัฐมนตรีที่มีบุคคลภายนอกจำนวนน้อยที่สังคมคาดหวังต้องการที่จะให้จัดคณะรัฐมนตรีที่มีบุคคลภายนอกและมืออาชีพครึ่งหนึ่งตามโควต้าของพรรคประชาชนก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อาจจะทำให้ประชาชนผิดหวังการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายอนุทินก็ไม่ต่างกับการเมืองเก่าๆที่ผ่านมาที่ปรากฏให้เห็นอยู่ใน3ส่วนก็คือ 1. ใช้โอกาสการมีโควต้ารัฐมนตรีว่างจากสัดส่วนของพรรคประชาชนที่สละสิทธิ์เป็นจำนวนมากมีการแจกจ่ายสมนาคุณตั้งแบบต่างตอบแทนให้กับกลุ่มการเมืองขั้วการเมืองกันอย่างแพร่หลายมากมายโดยใช้โควต้าสัดส่วน 4 ต่อ 1 ซึ่งสามารถแต่งตั้งได้หลายคนหลายตำแหน่ง 2. มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีในลักษณะนอมินีตัวแทนพ่อเป็นไม่ได้ก็เอาลูกมาเป็นแทนพี่เป็นไม่ได้น้องก็มาเป็นแทนลาออกจากสสไม่ได้ก็ให้เพื่อนมาเป็นแทนซึ่งเหมือนกับวังวนเก่าๆที่ผ่านมาที่ใช้ระบบเครือญาติเพื่อนฝูงหรือตัวแทนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี 3. มีการแต่งตั้งบุคคลที่มีข้อครหาเรื่องด้านจริยธรรมเป็นรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นความกล้าหาญของนายอนุทินที่นำรายชื่อบุคคลที่สุ่มเสี่ยงต่อถูกร้องเรื่องมาตรฐานจริยธรรมมาเป็นรัฐมนตรีแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ผ่านการตรวจสอบของคณะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ตามแต่ก็ยังมีบางคนที่อาจจะมีเงื่อนไขข้อตกลงจน นายอนุทินต้องเสี่ยงแต่งตั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่นายอนุทินจะต้องรับผิดชอบในวันข้างหน้า ฉะนั้นหน้าตาของรัฐบาลอนุทินหนึ่งจะออกมาเช่นไร จะสื่อความหมายหรือบ่งบอกถึงคุณภาพและเสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้ด้วย อย่าคิดว่ามีเวลาแค่เพียง 4 เดือนจะไม่เกิดปัญหาอะไรต่อรัฐบาล ซึ่งทางการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวันต่อวัน ถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ประมาทย่ามใจ ไม่แคร์ความรู้สึกของประชาชน ก็อาจจะอยู่ไม่ถึง 4 เดือนก็เป็นไปได้ครับ